สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้เดี๋ยวแนะนำใบเลื่อยที่สำหรับใช้ไว้ซอยไม้กันนะครับข้อดีคือมันจะมีคลองเลื่อยที่บางนะครับแล้วก็ผ่อนแรงได้เยอะนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นใบเลื่อยที่ขึ้นหน้าจอให้เห็นเลยนะครับก็มีเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็มีสี่สิบฟันหกสิบฟันแปดสิบฟัน แล้วก็มีสิบนิ้วหกสิบฟันแล้วก็แปดสิบฟันให้เห็นกันนะครับสำหรับในคลิปเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดครับว่าไอ้เจ้าใบเลื่อยที่ผมซอยอยู่เนี่ยซอยอยู่จริงๆเลยซอยไม้แดงเนี่ยครับผมจะทำคลิปด้วย ก็มีรายละเอียดยังไงแล้วก็มีจำหน่ายแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยผมใช้อันนี้ เค หกร้อย เจ็ดนิ้ว แต่เป็นหกสิบฟันใบจะหนานะครับใบหนาแล้วก็มีเม็ดขบายที่ค่อนข้างเม็ดใหญ่เลยกลุ่มนี้ตัด cross cut จะดีกว่าแต่ถ้าไปผ่าซอยเนี่ยครับบางทีเนี่ยฮะผ่าซอยมันจะมีความไหม้เหมือนกันเริ่มไหม้แล้วหมายถึงว่าอันนี้ผมใช้มาสามปีแล้วตั้งแต่นำเข้ามาเนี่ยลองใช้ยังไม่ได้ไปรับเลยเดี๋ยวว่าจะรับกันนะครับเนี่ยฮะใบเริ่มไหม้แล้วแต่ว่าวันนี้ผมก็เลยมีเปลี่ยนใบเนี่ยฮะลอง จะเอามาใช้กับตัว ของเลื่อยเจ็ดนิ้วแต่ว่าเดี๋ยวเราแนะนำใบตัวนี้ข้อดีของใบรุ่นนี้มันอาจจะต่างกันกับรุ่นนี้รุ่นนี้จะ cross cut มันจะมีความหนาสามมิลเลยนะครับเพราะตัด cross cut มันจะไม่เหวี่ยงไม่แกว่งแต่รุ่นนี้เห็นไหมฮะคลองเลื่อยจะบางมาก ผ่าซอยเนี่ยดีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผ่าซอยดีแล้วก็คลองเลื่อยเล็กครับอย่างอันนี้เนี่ยนะครับรุ่นนี้ก็ เจ็ดนิ้วนะครับสี่สิบฟันนะครับราคาสามร้อยสี่สิบมาหน้าร้านก็ลดได้อีกแต่ว่าสามร้อยกว่าบาทตัวนี้ก็ไม่ถือว่าเรียกว่าใช้ได้นะฮะแกะมา แกะมาด้านหลังนะครับเนี่ยฮะผมว่าเขาตั้งใจทำนะไม่เหมือนว่าพับเก็บธรรมดาก็มีที่เก็บด้วยปกติถ้าเลื่อยใบเลื่อยธรรมดาก็เก็บกันมาในซองแบบนี้แต่อันนี้เห็นไหมครับแพ็กเกจจิ้งตั้งใจทำ <laughs> ก็โอเคนะครับระดับหนึ่ง สามร้อยสี่สิบบาททีนี้มาดูว่าตัวเนื้อดูเนื้องานกันดีกว่าครับว่าเขามีอะไรบ้างตัวนี้เนี่ยรูเพลาเขาจะให้มาหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วแต่ว่าเขาก็จะให้แหวนมาด้วยแหวนลดเหลือยี่สิบซึ่งถ้าเป็นพวกมากิต้าหรือว่า กลุ่มบ้านเราตัวเจ็ดนิ้วบ้านเราก็จะใช้ ยี่สิบมิลก็จะมีแหวนตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับเผื่อใครมีหนึ่งนิ้วก็ใส่ตัวนี้ ได้ทั้งนั้นนะครับนี่ฮะใบก็จะตัวนี้สี่สิบฟันนะครับเขาก็จะเขียนมาเลยครับอันนี้สกรีนสีมาก็ค่อนข้างสวยใช้ได้นะครับเหล็กร้อนขยายตัวนี้ก็เขาก็จะทำตีร่องไว้นะครับ ตัวนี้ก็มีทำเป็นร่องตรงนี้ลด การสั่นสะเทือนลดเสียงนะครับตรงนี้ตัวนี้จะเน้นบางผ่าซอยนะฮะ บางนะครับตัวนี้เมคาบายจะเล็กจะเป็นรุ่นแบบคล้ายๆมากีต้าเมคาบายจะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ เดี๋ยวเราไปใช้งานจริงกันด้วยวันนี้ผมมีลองจะลองเดี๋ยวลองอ่าใช้งานจริงแต่ว่าวันนี้มารีวิวตัวนี้ก่อนตัวนี้นะครับเจ็ดนิ้วสี่สิบฟันนะครับสามร้อยสี่สิบบาทนะครับ ก็จะส่งไปแล้วก็ มีทีนี้ผมมีเจ็ดนิ้วเนี่ยมีสาม สามแบบเลยมีสี่สิบฟันหกสิบฟันแล้วก็แปดสิบฟันสี่สิบฟันไปแล้วอันนี้หกสิบฟันสามร้อยแปดสิบห้าบาทหกสิบฟันก็ใบละเอียดขึ้นมาแต่ยังคง ยังคงความบางอยู่นะครับ เน้นไปที่ใบบางนะครับ เนี่ยเผื่อผ่าซอย ไม้ไม่หนามากเนี่ยก็ผ่าซอยได้นะครับหกสิบฟันเน้นเน้นผ่าซอยเลยนะครับสำหรับไม้อัดหรือว่าไม้ที่ไม่หนามากนี่ฮะมันยังมีความละเอียด อันนี้ก็หกสิบฟันหรือว่าอยากต้องการละเอียดไปกว่านั้นนะครับงานเนี้ยบขึ้นนะครับแต่ว่าใบบางอ่าเนี้ยมันจะบางซึ่งผมเอามาแก้สำหรับ เค หกร้อย ซึ่งใบหนาเนี่ยครับอันนี้ อันนี้จะเป็นแปดสิบฟันนะครับรูเพลาจะหนึ่งนิ้วเหมือนกันแต่เราจะให้แหวนลดเหลือยี่สิบไปก็ใช้กับมากีต้าพวก อ่าเนี่ยนะครับ ก็จะ บาง ครับของเลื่อยนี้ก็จะสองมิลหรือว่า หนึ่งจุดแปด ด้วยซ้ำไปนะครับ ครับทีนี้ก็จะมารุ่นมาตรฐานทั่วไปคือสิบนิ้วผมเอาหกสิบฟันมาเป็นรุ่นกลางๆก็คือ ละเอียดหน่อยนะครับผ่าไม้พอได้อยู่นะครับตัดไม้ได้เลยนะครับ ในอ่าเป็นรุ่นเดียวกับกลุ่มนี้นะครับแต่เป็นสิบนิ้วอ่าอันนี้ครับเปิดมาเห็นไหมครับตรงนี้ ผมชอบแพ็กเกจเขาจริงๆนะครับเนี่ยเขาเสียบเข้ามามันมันมันล็อกเลยไม่ไปไหนเลยนะครับตัวนี้เวลาเก็บก็เก็บได้นะครับเดี๋ยวผมดึงออกมาก่อนนะครับเนี่ยฮะ อันนี้งานเขาเนี่ยเขาเขาสกรีนมาเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับงานก็พอได้อยู่เลยนะครับสิบนิ้วตัวนี้เนี่ยผมว่าแทนฟอยล์ใบแดงใกล้เคียงก็คือเอาไปเหมือน ทดแทนกันได้ในระดับหนึ่งเป็นตัวเขาเรียกว่าทางเลือกแล้วกันนะครับตัวนี้ ครับตัวนี้ ห้าร้อยหกสิบนะครับสำหรับตัวสิบนิ้วแล้วก็หกสิบฟันในรุ่นของเป็น รุ่นตัวใบแดง Sun Sun Rising ตัวนี้นะครับแล้วก็มีของ Luxter เนี่ยผมนำเข้า Luxter มาเขาก็ขายหรือว่าแนะนำเรามานะครับเป็นสิบนิ้วนะครับ ตัวนี้แปดสิบฟันนะครับเขาก็จะบอกว่า premium trim ก็คือขอบการเก็บขอบเนี่ยพรีเมียมตรงนี้ เดี๋ยววันไหนผมจะเอามาลองอตัดดูตัวนี้ จำนวนฟัน แปดสิบ ฟันนะครับเมื่อกี้ตัวนี้ หกสิบ ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ละเอียดยิบเลย แปดสิบ แต่ยังไม่ได้ตัด พวกอลูมิเนียมหรือว่าเป็นไม้หรือว่าเป็นอะคริลิกนะครับจะเป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ อะไรพอได้ แปดสิบ ฟันเนี่ยไม้ที่ค่อนข้าง ต้องการความเนียบหรือว่าความละเอียดนะครับใบนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ การสกรีนการอะไรเนี่ยผมว่า ได้อยู่ได้อยู่ราคานะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ราคาเบามากๆนะครับเบามากๆแต่ว่าการทำไปใช้งานคิดว่าไม่ไม่ขี้เหร่ขนาดนั้นนะครับก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับตรงนี้เป็นลักสเตอร์สิบนิ้วรูเพาหนึ่งนิ้วนะครับถ้าท่านอยากจะได้ใบละเอียดแปดสิบฟันก็เดี๋ยววันไหนจะทำรีวิวให้ดูนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ เอาละครับวันนี้ผมจะเอาใบเจ็ดนิ้วมาใช้กับเลื่อยของตัวอันนี้เป็นของ เจม่านะครับที่เราใช้อยู่เพราะว่าผมใช้ เค หกร้อย จนสามปีแล้วไม่ได้รับเลยช่างจีนกับผมก็ใช้กันอยู่เนี่ยครับ ทีนี้งานมันก็เริ่มไหม้แล้วนะฮะเนี่ยเริ่มความทื่อมันมาแล้วใบต้องรับนะครับใบรับเดี๋ยวผมจะถอดไปรับนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเอาเจ้าตัวนี้ใส่ตัวนี้ใส่คือเดี๋ยวผมจะผ่าไม้ทางยาวตรงนี้ดูว่าผ่าไม้ทางยาวเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับแต่อันนี้ผมใส่แหวนช่วยนะครับเพราะว่าอันนี้รูเพลาสิบ สิบหกมิล ถ้าท่านจะใช้ก็แจ้งเรามาได้ครับเอาละครับใส่แล้วนะครับนี่ล็อกแล้วนะครับ ครับเปลี่ยนใบอย่าลืมถอดปลั๊กด้วยนะครับเนี่ยเวลาเปลี่ยนเสร็จแล้วลองเอามือหมุนดูก็ได้ครับว่าใบ เอ่ออยู่ในสภาพที่ ติดอะไรไหมนะครับเป็นอิสระไหมหรือว่ามัน เราใส่แล้วล็อกตรงไหมถ้าบางทีถ้ามันล็อกไม่ตรงมันอาจจะมีการบิดเบี้ยวได้นะครับอันนี้ฮะอ่าเสร็จแล้วเราก็เปิดเครื่องเบาๆก่อนนะครับ อ่าเปิดเครื่องเบาๆก่อนนะครับ อ่าครับเปิดเครื่องเบาๆอย่างนี้ไม่มีปัญหาอ่าเราก็ใช้ได้เลยครับถ้าเกิดว่าด้านข้างถ้าใบเริ่มไม่คมก็จะมีรอยไหม้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองผ่าไม้อันนี้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นไม้แดงนะครับก็เอาไม้แดงมาสาธิตกันเลยนะครับครับเดี๋ยวเราลองใช้กันดูนะครับ ครับก็เบาดีนะครับเนี่ยฮะ ก็คือใบใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่มีไม่มีรอยไหม้นะครับไม่มีรอยไหม้ เกิดให้เห็นเป็นลอนๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใบมันเริ่มทื่อเนี่ยมันก็จะมีความไหม้ อ่ะอันนี้นะครับอันนี้ซอย ก็เบาเบาดีเดี๋ยวเออเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวทำไปแล้วไปคาไว้ดีกว่าเดี๋ยวเราให้ดูคลองเลื่อยสักนิดนะครับอ่าเดี๋ยวลอง ครับเดี๋ยวเราดูคลองเลื่อยครับ เนี่ยครับใบก็น่าจะประมาณว่าเผลอ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด ได้ซ้ำไปนะครับเนี่ยไม่เต็มสองมิลด้วยนะครับ ก็คือจะได้คลองเลื่อยที่เล็กนะครับ ครับในนี้เป็นไม้ที่อยู่ในร้านเราเนี่ยแหละครับเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะไป นะครับเห็นไหมฮะก็ ผมก็เดินไปเรื่อยๆก็เบามือนะครับอาจจะหนึ่งใหม่ด้วยนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นปีกเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะฮะ นะฮะที่เราซอยออกมาก็ก็ ก็เรียกว่านะครับสามร้อยสี่สิบบาทนะครับอ่าใบที่ผมนำเข้าเองจากจีนแต่เป็นจีนยุคใหม่อ่าเอาพูดงี้แล้วกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เอามาเยอะนะครับรุ่นนี้มาล็อตหนึ่งไม่รู้ว่าหมดวันไหนก็ก็คงจะตามนั้นกันนะครับ ครับเมื่อกี้เราตัดด้านซอยด้านลิฟต์ทางไม้แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลอง ตัดด้านหัวไม้ดูบ้างก็ได้นะครับเผื่อว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น ไอเดียหรือว่าให้เห็นนะครับภาพว่ามันพอได้ไหมถ้าเราจะไปตัดทางด้านหัวไม้นะครับ ไป ก็มีแตะนิดนึงนะครับอันนี้ก็เดินเดินได้สบายๆครับอันนี้ฮะ อันนี้คือแนวของเขานะครับเนี่ยครับ ครับเดี๋ยวเราลองตัดหัวไม้เป็นไม้ยางพารากันดูบ้างไม้ยางพาราก็ จะว่าไปพวกไม้ยางพาราไม้สนพวกไม้เนื้ออ่อนกินใบนะครับ ใบไม้พวกนี้มันไม่อย่าว่าเรียกว่าอ่อนครับเรียกว่าไม้เหนียวแล้วกันนะครับ อ่าตัดหลายๆครั้งหน่อยนะครับเนี่ยฮะ เป็นไงบ้างพอแล้วก็มีแตกข้างล่างนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือสี่สิบฟัน นะครับ ครับถ้าเกิดว่าท่านที่ซอยไม้แล้วบางทีร่องร่องเลื่อยมันใหญ่ใช่ไหมฮะเนี่ยผมก็เอาไม้อัดสามมิลห้ามิลเออ ก็ไม่อัดเนี่ยครับสิบมิลหกมิล หรือว่าจะเป็นสี่มิลอะไรอย่างเงี้ยครับลองเนี่ยฮะเปิดเครื่องแล้วก็ใบขึ้นมามันก็จะไม่มีร่องบางทีขี้ฝุ่นมันชอบตีขึ้นมานะครับกรณีที่เราใช้เครื่องดูดฝุ่นแล้วก็อย่าไปคาดหวังว่าเครื่องดูดฝุ่นมันจะดูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีทางนะครับมันก็ต้องตีขึ้นมาตีขึ้นมาเนี้ย ผมเอาของเลื่อยของเขาเลยมันก็จะไม่ตีใส่หน้าเรานะครับอย่างเนี้ย แล้วก็เป็นรั้วไปในตัวแล้วเราก็รั้วบีบแคมป์อะไรอย่างเงี้ยผมวิ่งไปอย่างเงี้ยมันก็ง่ายอันนี้วันนี้ผม จะเอาไม้แดงที่ผมมีอยู่เยอะๆเนี่ยครับมาซอยข้างให้มันเท่ากันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปต่อเข้าด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ใบเลื่อยสำหรับซอยดีกว่านะครับสะดวกกว่า เนี่ยครับผมก็ซอยผ่าข้างไม้เนี่ยฮะ ให้ผมต้องการให้เท่ากันนะเดี๋ยวผมจะเอาไม้พวกนี้ไปต่อเป็นแผ่นนะครับ นะฮะวันนี้ก็เอาใบเลื่อยมาออกคลิปไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ใบเลื่อยอาจจะมีไม่มีไม่เยอะครับมีมาแค่นี้แหละครับมาก็หมดเพราะว่าเป็นเหมือนเอาล็อตมาล็อตมาลองพิเศษดูนะครับ ครับจะเป็นใบเจ็ดนิ้วก็มีสี่สิบฟันหกสิบฟันแล้วก็แปดสิบฟันสำหรับรุ่นที่เป็นรุ่นใบแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ มีสิบนิ้วหกสิบฟันนะครับใบแดงก็รุ่นที่เป็นบางนะครับเวลาเน้นไปซอยไม้ดีนะครับ ซอยไม้ที่ไม่หนามากนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ ตัว ของ Luxter นะครับเป็นแปดสิบฟันงานละเอียดขึ้นมาเลยตัดงานเนี้ยบนะครับตัด cross cut ก็ได้แต่เน้นว่าของเลื่อยบางนะครับรุ่นนี้ก็เอามาอยู่ ไม่เยอะมากนะครับถ้าท่านสนใจในราคานี้นะครับย่อมเยาวตัวนี้เจ็ดร้อยบาทอันนี้ก็ ห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยหกสิบบาทอย่างเงี้ยนะครับก็สามร้อยกว่าบาทใบเจ็ดนิ้วนะครับก็เอาไปใช้ได้สำหรับ ดี ไอ วาย นี่ไม่ได้ใช้งานมากนี่ เก็บได้เลยนะครับก็ลองดูนะครับว่าถ้าชื่นชอบก็อุดหนุนกันนะครับผมว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม